เราปลูกได้เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว แต่อย่าปลูกเพื่อการค้าโดยที่ว่าไม่มีตลาดรองรับนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยราคามันก็ จะต่ำลงเหมือนใบกระท่อมตอนแรกก็ราคาสูง
ถ้าเราไม่เริ่มทำ เราไม่เริ่มทำจริงเราจะเห็นผลไหมถูกไหมครับ
หลักๆที่เป็นปัญหาที่ผมได้เปิดโครงการนี้ขึ้นมาครับ ดินเลยแรกๆเลยครับต้นๆเลยดินเค็ม
แล้วก็มีพวกหลักๆครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นส่วนมากจะเป็นปลูกข้าวนะครับ การปลูกข้าวนี่ผมก็แทบไม่มีความรู้เลยอะไรครับเพราะไปอบรมส่วนมากเขาก็เน้นเรื่องดินเรื่องพวกต้นไม้ถูกไหมครับเรื่องข้าวนี่ปุ๊บ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าข้าวทำไมต้องใช้เวลาปลูกยาวมันมีข้าวนาปังข้าวนาปีอันนี้ผมไม่รู้เลยครับผมเลยอยากมาศึกษาจากคนที่มีประสบการณ์จริงที่ทำมาก่อน
ในการปลูก
ไม้เนี่ยนะ10 มะม่วงมะละกออะไรต่างๆที่มันเสียนะ
รสเปรี้ยว
ก็ประมาณ40 โลแล้วกากน้ำตาล10 โล แล้วก็น้ำ10 ลิตร
ครับ
นะแล้วก็ ปุ๋ยพอด
พอสอง
2 นะ1 ซองนะ
ปุ๋ยพอดอนี่ขอได้ที่เกษตรเลยใช่ไหมพี่หรือว่า
ที่จริงแล้วมันเป็นของพัฒนาที่ดินนะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าบางทีเขาก็มาสต็อกให้เกษตร
เขามาไว้ที่เกษตรเนี่ยนะ
อ๋อครับพี่
เราก็แจกต่อ
ส่วนมากเกษตรจะมี ตั้งแต่พด1พด2พด3 ถึงพด
เนี่ยซองด้านหลังลุงลองถือออกมาซองแดงนะ
7 อะไรต่าง อะไรนี่
ลุงถือออกมาเลย
ตรงนั้นตรงไหนเนี่ย
ครับอันนั้นพอดหนึ่ง
อันนี้พด1นะ
ใช่นั่นแหละอันนี้ลองให้ลอง
พด 1ใช้ทำปุ๋ยหมัก
อ๋อ
หน้าตาประมาณเนี้ยครับ
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ใช่อันนี้พอดหนึ่ง
พอดหนึ่งนะครับ
อ่าพอดอหนึ่งขอได้ที่เกษตร
เกษตรฝากไว้ที่
ถ้าพัฒนาที่ดินเขาจะมา
พัฒนาที่ฝากพี่เกษตรไปอีกที
ใช่
อบรมนะพัฒนา
ผมอยากจะรู้เรื่องข้าวนาปีนะครับ
ข้าวนาปี
ข้าวนาปีใช้ระยะเวลาอยู่ กี่เดือนครับหรือว่ากี่
มันก็เป็นหน้าของมันด้วยครับ
แต่ความหมายของเกษตรนะหมายถึงว่าข้าวนาปีนี่ทำตั้งแต่เดือน พฤษภาถึงเดือนตุลานะนาปีก็เรียกว่านาปีนะครับ
หน้าฝน
แต่ถ้าพฤศจิกาถึงเมษาเรียกว่านาปรัง
อ๋อ
ไม่รู้พันธุ์อะไรก็ จะเรียกแบบนี้นะ
ได้หมด อ๋อได้หมดใช่ไหมครับ
ถึงแม้ว่าข้าวกอขอ ข้าวหอมปทุมมาทำในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นนาปี
อืม
หรือของหอมมะลิก็ถือว่าเป็นนาปีแต่ส่วนมากหอมมะลิทำนาปีได้อย่างเดียวนะ
ไม่ อ๋อแปลว่าพวกผมเข้าใจผิดว่าแยกพันธุ์ข้าวไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
เพราะว่า จะต้องไปเก็บเกี่ยว เดือนธันวานะเขาเรียกว่าหวานวันแม่เกี่ยววันพ่อนะ
อ๋อ
หวาน
แล้วเอ้ยมีอีกอย่างนะครับที่ผมได้ยินมามีอะไรข้าวน้ำเยอะกับข้าวน้ำน้อยเนี่ยครับคืออะไรครับ
อ๋อข้าว น้ำเยอะนี่หมายถึงข้าวส่วนมากข้าวที่มัน
สูงสูง
มันสูงมันขึ้นตามน้ำน่ะขึ้นตามน้ำเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วบ้านเราไม่มี
ลำต้นสูง
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วแต่ก่อนมีเพราะว่าทำนาปีอย่างเดียวนะหว่านทิ้งไว้พอน้ำมามันก็ขึ้นตามน้ำสูงนะพอ
ครับ ครับ
คัน
น้ำลง
นาสมัยก่อนก็ถึงจะสูงไงพี่
แต่เดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ทำกันแล้ว ก็มีบางรายนะครับก็เรียกว่าข้าวไอ้ก้อนแก้วข้าวก้อนแก้วนะข้าวก้อนแก้วก็มีเดี๋ยวนี้แต่มันก็สูงตามน้ำนะ